น้องนุ่งไม่ปีกน้องเปียก
ยินดีต้อนรับเข้าสู่เปี๊ยก
น้องเบา
ลำเพลิน OFFICIAL ครับ
คันแม่บ่เปิดคลิปมันก็บ่เปิดเด้นั่นที่เปิดอีหยัง เออ อันของคุณลุง
ตอนนี้เราอยู่บ้าน
เตรียมตัวเดินทางแล้วจ้าพี่น้องตอนนี้อาบน้ำแต่งตัวเรียบร้อยแล้วกำลังลงไปข้างล่างแล้วก็เปิดประตูออกนะคะ
คุณลุงบุญมา
ไปเริ่มเชิญค่ะ
เอา
ลงไปข้างล่างครับ เก็บของได้แล้วครับอาบน้ำเสร็จแล้วแต่งตัวรีบ
มาเอาแม่เสื้อนี่
เดี๋ยวเดินทางวันนี้เข้าไปแพรกษา บางพลีสมุทรปราการนะคะ ที่หนักกระเป๋าไป เบิดบนอจูคือบัวคือหลายกระโมเถอะบ้าน
<laughs> แล้วตรงนั้นเดี๋ยวมันปัญหามาไหนดอกกระเป๋าขาดนี่ปัญหา
ถุงขนมเอาไปน้ำบ่อนั่นถุงขนมคือว่าเอา
บ่เอาค่ะ
เอาถุงขนมก็หมัก
มันก็ขาดบ่เซาแหล้วใส่หลายโพด
ลำ ไล่ไปลงไปข้างล่าง ถ่ายติดคุณป้าได้แต่อย่าถ่ายติดคุณลุง
ระว่าบ่
เก็บของให้ครบเด้อ
ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวนะป้ามาอยู่แล้ว
เอาคือบ่ปิดไฟ
เอาปิดไฟไหมลูกปิดไฟ
ปิดไฟให้แหน่
เริ่มบ่
ข้างในข้างใน
ออกไปให้ครบ
อย่าเหลือไว้ป้าใช้
ว้าย
ไม่ต้องแถมให้ป้าใช้ <laughs> ป้าไม่ใช้ด้วยเอากินข้าว
ค่ะ
จะกินอะไรก็น่ะ ส้มตำน้ำตก
มาก
หรือเอ้ยมีน้ำตกหมู
กับเขาหาไว้เสมอเสมอ
ตก ลาบน้ำตก ซุปจะกินเปล่าหรือว่าจะกินอะไร
ลองบอลดี
กินอะไรหรือจะกินข้าวกล่อง
ไม่กินข้าวอันนี้แหละ
เดี๋ยวหนูกินอันนี้ค่ะ
แม่ก็นี่น้ำพริกเขาซื้อให้เอาไว้กินหลายๆวัน
ค่ะโอ้ยเนี่ยของ
โอ้
เอออันนี้กินเป็นป่ะ
หมอลำสอบเลย
เมื่อวานเธอกินปลาดุกวันนี้ไม่ได้ซื้อปลาดุกมา กินเป็นป่ะขนมจีบ
กินเป็น
กินเป็นครับ
เอออ่ะอันนี้ข้าวกล่อง ข้าวกล่องเอาไว้กินเย็นเหรอ เออนั่นนะ ข้าวกล่อง
แม่จะกินหยัง
ที่นี่ได้ยุ่งเขาเงี้ยวกับเขาอันนี้ละ
จะกินอะไรอ่ะ จะกินข้าวเหนียวก็น่ะ
เป็นระดับหมูเลย
หมูปิ้งลาบน้ำตก อันนี้ก็ข้าว มีข้าวสามอย่างหรือจะกินข้าว เนี่ย
กินอันนี้
หรือจะนั่นเอาไว้กินเย็น
ได้มันก็ดี
เนี่ยข้าวหรือจะกินอย่างนี้
มีการ
หรือเนี่ยเอาไว้กินเย็น
กินอันนี้ก็ได้ค่ะ
แล้วแต่
เดี๋ยวอันนี้กินเย็นสะดวกดี
เออ
คุณป้าทานแล้วเหรอคะ
เรียบร้อยแล้ว กินข้าวเหนียวน้ำตกวันเนี้ย อิ่มแล้วแน่น กินข้าวเหนียวแล้วชอบแน่น
ขอบคุณคุณป้าคุณลุงนะคะสำหรับที่พักหมองอยู่หมองนอนอาหารการกิน
โอ้ไม่เป็นไร อ่ะ ผักเธอไม่กินไม่ใช่เหรอให้พี่เขา
ตื่นมาก็มีแนวกิน รอแล้ว
ฮะ
ค่ะ
ตื่นมาก็มีแนวกินรอแล้ว
ตื่นมากได้กินก็อาหารก่อน
ค่ะ
อ่ะ
คุณป้ากับคุณลุงดูแลดีมากค่ะ
ไม่เป็นไร
จนพวกหนูเกรงใจเลยนะคะ
ไม่ต้องเกรงใจ กินได้กินเข้าไปเลย
ใจดีครับพี่น้อง เนี่ย
เออแกใส่ถ้วยนะข้าว
ข้าวเอ้า คุณลุงยังไม่ลงมาใช่ไหมคะ
ไป
คุณลุง
ออกไปข้างนอกยังไม่กลับมา
โอ้ออกไปข้างนอก
เดี๋ยวไว้กินเย็นจะได้ง่ายๆ วันนี้มีลาบ น้ำตกซุปหน่อไม้
เนี่ยสุดยอดเลยซุปหน่อไม้ สุดยอดซุปหน่อไม้
ชอบไม่ชอบก็ไม่รู้
ชอบค่ะ
แม่ต้องบอกคนหิวกินให้หลายๆ
เออ
หิวเขาว
โอ้ยอะไรเนี่ยกินหน่อยนึง
เนี่ย
ข้าวเหนียวหมูปิ้งแล้วมั้งเมื่อวานเราเห็นลุงบอกกินปลาดุกเหรอ
ค่ะ
ใช่ครับ
เมื่อวานซื้อปลาดุกไปมื้อเย็น
ใช่ค่ะ ปลาดุก
เออที่เขาทำมาสองห่อ
โอ้โหห่อเดียวนี่ป้าว่าให้มันห่อเล็กนี่แล้วเธอก็กินห่อใหญ่
นี่ ห่อเดียวก็บ่เบิด
ให้มันห่อเล็กก็ไม่หมดแล้ว โอ้ วันนั้นป้าเห็นเขากินข้าวครึ่งห่อเอง ให้เขาห่อเล็กมันก็เหลือเฟือแล้ว เนี่ยหมูแก้เผ็ดอ่ะ
ขอบคุณครับ
วันนั้นป้าเห็นกินนิดเดียวโถไปให้เขาห่อสองห่อเลย พอดีร้องเพลงไม่ไหวหรอกข้าวเหนียวติด เสียงแห้งหมดกินข้าวเหนียว
กะใจเห็ด
เดี๋ยวไปร้องเพลงไม่ได้นะเอ้ย
อืม
อร่อยเปล่าวันนี้
อร่อย อันนี้น้ำตกหมูเนาะ
ตื่นมาสายไปเขาไปทำตั้งแต่เที่ยงซื้อมาตอนเที่ยง
ค่ะ อร่อยเหมือนเดิมค่ะ
อืม
วันนี้น้ำตก ซุปอร่อยเปล่า
มันต้องชิมซุปหน่อไม้ก่อน
ร้านนี้เขาว่าร้านนี้คนเยอะ
ต้องชิมซุปหน่อไม้ก่อนจะเหมือนของบ้านเราไหม
เหมือนบ้านเราไหม แต่บางเจ้าคนอีสานขายบางทีก็ไม่เหมือนที่เราเคยกินเนาะ
อืมไม่เหมือนเลย
ค่ะ
อืม
บางคนก็ตำโอ้โหสุดโหดเลย
เหมือนคนอีสานทำ
เออ
เนี่ยมาลูก
ยังก่อน
เหมือนคนบ้านเขาเห็ดเนาะ
แม่
ซุปหน่อไม้
บางคนตำจ้าโอ้โหกินไม่ได้เลยไม่รู้มัน
เอ้าตักบ่ได้
อืม
ตำใส่สูตรอะไร
ค่ะ
รสชาติคนอีสานเห็ดอยู่
ตักบ่ได้
แม่จอนนุ่มบโล
ไว้หน่อยถ้าไปอยู่บ้านนะโทรมา
มันไม่เคยกินหรอก
จะได้ไปเที่ยวบ้านบ้าง
บ้านหนูกินแต่กะทิ
โอ้ย
ไม่ไปตกปลาให้ป้ากิน
ซื้อเข้าใหม่เลยใช่ไหมพี่
ไปตกปลามาทำน้ำปลาร้าให้ป้ากิน
ป้าทานปลาร้าด้วยเหรอคะ
ทานสิจะไม่ทำไมจะไม่ทานมีลุงแหละไม่กิน
โอ้ อืม
ลุงเขาเป็นคนกรุงเทพป้าเป็นคนบ้านนอก
ค่ะ
ป้าบ้านนอกป้ากินหมดอ่ะ
ค่ะ
เวลาป้าทำเขาบอกเหม็นไปทำไกลๆ ใส่น้ำพริกใส่อะไรเงี้ยเขาบอกไปทำไกลๆจะได้ไม่เหม็น
ค่ะ
เอา ยากพูดยากคนไม่กินอ่ะเนาะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ผักอย่างเดียว
หืม ผัก
เหมือนทุเรียนอ่ะพอได้กินแล้วบอกไปไกลๆเหม็นเงี้ย ไม่ลองกินดูล่ะ จะได้รู้ว่าเป็นยังไง
กินแล้วไม่อร่อยเลยค่ะคุณป้า
แต่บางคนก็กินไม่ได้
ค่ะ
แต่ปลาร้ามันน่าจะกินได้หมดนะ
ได้หมดค่ะ
มันก็เหมือนใต้มันก็เป็นน้ำบูดูมันก็ทำจากปลาใช่ป่ะ
ใช่ครับ
น้ำบูดูมันก็ทำจากไตปลา มันก็ปลาเหมือนกันยังกินได้เลย
ค่ะ
เรื่องในเรื่องแผลว่าแพร่ภาษานะคะ
เขาบอกฝรั่งมันก็มีนะ
แพร่ภาษานิคมอุตสาหปากทางนิคมอุตสาหกรรมใหม่บอก
ค่ะ
ปากทางนิคมอุตสาหกรรมแพร่ภาษาใหม่บางพลี
บางพลี สมุทรปราการ
ปราการถูกต้องนะคะ เจอกันกับทีมงานสาวน้อยเพลินแพงและพี่น้องเด้อนะคะอย่าลืมให้การร่างให้กำลังใจนะคะส่งทางกับ
สำหรับทัวร์กทมรอบนี้ต้องขอ ขอบคุณคุณลุง บุญมามากๆนะครับ คุณป้าใจดีนะครับ โอ้ย
อะไรได้ เอาได้ได้
แล้วแล้ว
มาแล้วแบบนี้ นั่นที่จะได้ให้จบแต่เมื่อกี้นี่
ไม่เป็นไรถ่ายไปนะถ่ายไป ถ่ายหมู่บ้าน
วันนี้เราจะไปต่อที่
แพร่กษา
ตลาด
นิคมอุตสาหกรรมใหม่นิคม
อะไรนะ ตลาดตะเข้หรือว่าตลาดตะเข้วะ
ปากทางนิคมอุตสาหกรรมตลาดตะเข้
ตลาดตะเข้บ่
แม่น
ตลาดตะเข้แพร่กษานะครับ
ตลาดตะเข้
บางพลีสมุทรปราการ
เนี่ยมันอยู่แถวสามเสียนค่ะ
ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ
อืมใช่ตามเสียแล้วเลย
เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
เราก็จะลงแถวนั้นนะเลยนะ
อยู่แถว